แล้วก็อันนี้ค่ะ อยากรีวิวลิปไหนๆก็รีวิวแล้วเนาะ มีเวลาว่าง วันนี้ไม่ได้ไปไหน ก็เนี่ย แอล ดี เอ็ม อีกสีหนึ่งจะเป็นโทนโน้ต สวยอะ่ะ ขอลองทา เช็ดปากไปหน้าเนอะ ลมมา เห็นไหม นูด เกาหลีเกาหลี เนื้อแน่นจริงๆ เห็นไหม เนื้อดีอ่ะ เนี่ย ทำปากอ้ำได้เลย ไม่ได้ใส่จิ้นก่อน ก็เป็นอีกลุคหนึ่ง ลุคแอปเปิลใสๆ เนี่ย สีปาก เปลี่ยน ก็มีอีกหลายสี โทนส้มก็สวย แล้วก็ อันนี้ อันนี้มันเป็นยี่ห้อใหม่อะนะเมียวก็ยังไม่ได้ อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นยี่ห้อใหม่ยังไม่ได้ศึกษา แต่ว่าที่ร้านมีแล้ว แต่เดี๋ยวเมียวถามพี่เขาก่อนว่าเขาให้ลงเมื่อไหร่นึงนะ อันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ รีวิวให้ครบสามแท่งไปเลย มีเยอะมากอะลิปสติกอะ ชอบสีนี้ เอ้ย เอาสีโน้ตก่อนดีกว่า โน้ตก่อน มันทาได้สองด้าน อืม สีนี้ก็สวยเนาะ เนี่ย ชอบมากอะ แต่ตัวนี้ เน้นมอยเจอไรเซอร์ ทาปุ๊บปากมันเลย ก็สวย เนี่ย soft ดี ชอบสีโน้ตมากอะ น่ารัก แล้วก็อันนี้สีแดง จริงๆ ถ้าเป็นสีโน้ตนะ ทาสีแดงข้างในอย่างเงี้ย อืม ก็จะแบบเซ็กซี่นิดนึง ลบก่อน สีแดงอย่างเดียว เปิดสีโน้ตไปแล้วอะ มันไม่เชิงแดง เป็นชมพู อืม อืม สีนี้ก็สวย ชมตัวเองตลอด แล้วก็อยากเอากอเจลลี่มาทาให้ดู กอเจลลี่ทาแล้วปากสวยมากเลย แค่นี้ก่อน เดี๋ยวหาของก่อน